สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการยกเลิก การสมัครโปรเสริมต่างๆนะคะ อันนี้จะเป็นการสมัครอินเทอร์เน็ตนะคะ ให้เราเข้าไปกดยกเลิกได้นะคะ ที่หมายเลข ดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ดนะคะ แล้วก็ทำการโทรออก
English, please press one.
แล้วก็ฟังนะคะ ทำตามที่ เขาบอกนะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริการเปลี่ยนโปรโมชั่นและซื้อแพ็คเสริม AIS One to Call ที่ให้คุณสัมผัสประสบการณ์ใช้งานความเร็ว สี่จี และ สามจี คุณสามารถฟังรายละเอียดโปรโมชั่นได้ โดยไม่เสียค่าบริการค่ะ หรือคุณสามารถดูรายละเอียดโปรโมชั่นที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ais ดอท co ดอท ที เอช สแลช อีเซอร์วิส ค่ะ AIS One to Call มีโปรหลากหลายให้คุณเลือก
ก็จะพูดนานหน่อยนะคะ
ลองฟังนะคะ
ฟังไปเรื่อยๆ
โปรโมชั่นและแพ็กเกจขายดี กด เก้า ฟังและเลือกเปลี่ยนโปรโมชั่นสำหรับการใช้งานอินเทอร์เน็ต กด หนึ่ง ฟังและเลือกเปลี่ยนโปรโมชั่นสำหรับการโทร กด สอง ฟังและเลือกเปลี่ยนโปรโมชั่นสำหรับการใช้งานทั้งโทรทั้งเน็ต กด สาม ฟังโปรโมชั่นและแพ็กเกจเสริมปัจจุบันของคุณ กด สี่ ยกเลิกแพ็กเกจเสริม กด ห้า
โอเค
ฟังซ้ำ
แล้วก็กดเลขห้าเลยนะคะเป็นการยกเลิกแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตนะคะ
กด เครื่องหมายดอกจัน คุณยังไม่ได้สมัครแพ็กเกจเสริมค่ะ
ถ้าเรายังไม่ได้สมัครมันก็จะบอกอย่างนี้นะคะ
ฟังซ้ำ กด เครื่องหมายดอกจัน
แต่ถ้าเราสมัครแล้วมันก็จะให้
กลับเมนูหลัก
กดยกเลิกนะคะ
กด เครื่องหมายสี่เหลี่ยม
ก็เป็นอันว่าแนะนำแต่เพียงเท่านี้นะคะ กด
คุณกดไม่ทันภายในเวลาที่กำหนดไม่เป็นไรลองใหม่นะคะ
ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะคะแล้วก็ฟังแล้วก็กดหมายเลขห้านะคะ
ฟังซ้ำกด
เพื่อทำการยกเลิกนะคะ
เครื่องหมายดอกจัน
ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ
กลับเมนูหลัก กด เครื่องหมายสี่เหลี่ยม